สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเมืองครับ สิพามาเอาข้าวให้ไก่กินแล้วก็มาอัปเดต ไอ้เฮ็ดวัคซีนไก่น้อยนะครับ เริ่มสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวพาไปเมืองครับ ไก่ก็เริ่มหลายแล้วครับ นี่ครับชุด เฮ็ดวัคซีนแล้วครับ สมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ วัคซีนนิวคาสเซิลครับ แบบฉีดเนาะครับเนาะ นี่ครับ สมบูรณ์ดีครับกินอาหาร กินแบบอันนี้เลยครับนี่ กินอาหารดี สมบูรณ์ครับเฮ็ดแล้วประมาณ3 มื้อ 4 มื้อ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ชุดที่เฮ็ดก่อนนั่นรอดเบิดครับตัวนี้ชุดเฮ็ดหลังวัง 3-4 มื้อก่อนนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ เหงาอยู่ช่วง แรกครับมื้อ 2 มื้อนี่แหละ โอ้ ครับไก่ก็เริ่มหลายแล้วครับแล่นน้ำถังเขา ครับเริ่มหลายแล้วครับ นี่ครับ พามาเมืองครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับไก่ เฮ็ดวัคซีนแล้ว วัคซีนนิวคาสเซิลครับ กินอาหารดีครับสมบูรณ์ ไก่น้อยกำลังเริ่มใหญ่ครับ บ่เป็นหวัดเลยครับเฮ็ดวัคซีนนิวคาสเซิล เหงาอยู่ มื้อหนึ่งนี่แหละครับมันเหงาๆเพราะว่าเราแบบฉีดเนาะครับเนาะ บัดนี้ แล้วเรา ผ่านมื้อหนึ่งไปแล้วมันก็เริ่ม นี่ครับ สมบูรณ์แล้วครับ กินข้าวดีครับ กินอาหารแลนกินเลยบด อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวครับ ใส่ดีอยู่ครับสำหรับไอ้ FC ที่ถามมาเนาะครับว่ามันใส่ดีบ่ก็ ใส่ดีอยู่ครับผมเฮ็ดรอบ2แล้วครับ เฮ็ดเบิดทุกตัวแล้วครับนี่ใส่ ห่วงขาไปเรียบร้อย เฮ็ดเบิดทุกตัวทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ กินดีครับนี่อาหาร ครับก็พามาเบิ่งครับ ว่ามันใส่ได้จริงเนาะครับเนาะ ไก่น้อยก็เริ่มหลายแล้วครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับ สำหรับท่านใดที่ถามมาว่ามันใส่แล้วไก่ตายบ่ฉีดแล้วไก่ตายบ่เนาะครับบ่ตายเด้ครับ สมบูรณ์ทุกตัวครับพามาเบิ่งครับ กินข้าวดีครับกินอาหาร ดีสมบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว ฝากติดตามไว้นำครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมาลงให้เบิ่งอีกครับสำหรับ ไอ้ FC ที่ถามมาว่าสิแจกไก่ตอนใดครับ เดี๋ยวผมกำลังหาอยู่ครับหามือเดี๋ยวสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงครับ FC น้องอาชีเนาะครับรอได้เลยครับมีแจกอีกครับเพราะว่าไก่เริ่มหลายแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ